ให้เว้าก่อน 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 ให้เว้าก่อน
ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ ຜູ້ນ້ອຍໆໄປກ່ອນ.
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ มึงมาบ่เอิ้นบาดนี้ มึงถามบ่
มา มา มา
เว้าก่อน เว้าก่อน
มีใครอยู่ข้างในไหม
มีใครข้างในไหม
สามเทื่อ
เว้าหลายๆ เว้าหลายๆ เออ เว้าดังๆ
เว้าดังๆ เออ ผู้สาวบ่ได้ยิน เออ
มีใครอยู่ข้างในไหม
มีใครอยู่ข้างในไหม
ผมจะเข้าไปแล้วนะ
ทำไมไม่ตอบผม
ผมจะเข้าไปแล้วนะ
ผมจะเข้าไปแล้วนะ
ยกมือไหว้ ยกมือไหว้
ไป เฮ้ย
เฮ้ย มา มา เด็กอินเดีย มา มา
อู้ วันนี้กูจะเล่นอะไรแม่
ຢ້ານໝໍຫັ້ນຍັງບໍ່ອອກໄປຫັ້ນນະ.
มีใครอยู่ข้างในไหม
มีใครอยู่ข้างในไหม
ผมจะเข้าไปแล้วนะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ช่วยกูด้วย
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ไป ไป ไปเลย
พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ไป ไป ไปเลย ไปเลย
ไป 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 เล่นของเล่นเนี่ย
โอ้ ไล่ ไล่พวก ไล่พวก ไล่
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยว ไป เว้าทุกคน เว้าทุกคนเลย
ใจเย็นๆ บ่ต้องตื่นเต้น อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เดี๋ยว
ยังเหลือเวลาเยอะ
ได้ ได้เลย เบิดแล้ว กูเล่นจนเบิด
มึงเอาแขนมึงออกดู
น้ำบ่ไหลเว้ย
เอา เอา เอา
เอา เอา เอา
มีใครอยู่ข้างในไหม
มีใครอยู่ข้างในไหม
ทำไมไม่ตอบผม
ทำไมไม่ตอบผม
ผมจะเข้าไป
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ยกมือไหว้
เดี๋ยวบอกเพิ่นเอามือ
ผู้สาวต้องการเอา
มีใครอยู่ข้างในไหม
เอาดังๆ
เอาดังๆ
มีใครอยู่ไหม
บ่มี ออกแล้ว ออกแล้ว
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ไป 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 ไป
จักเล่นของเพื่อนอยู่เนี่ย ว่าเล่นคนเดียวอยู่
โอ้ย เอาแขนมึงก่อนอ่ะ
มา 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 เอา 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 โอ้
โอ้ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าบอก
หมอนี่หน้าตาตลกแฮงเลย
เว้าดังๆ เด้อ
เออ
อุโมงค์จ๋า
โอ้ย อุโมงค์จ๋า เฮ้ย มีเปลี่ยนเนี่ย เออ เร็ว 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 อุโมงค์จ๋า
อุโมงค์จ๋า
เฮ้ย ยังหล่อ
รอดไป รอดไปได้ไหม
รอดไปได้ไหม
มีใครอยู่ข้างในไหม
มีใครข้างในไหม
ผมจะเข้าไปแล้วนะ
ผมจะเข้าไปแล้วนะ
ยกมือไหว้ เอาเข้าไป
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง รอดไปได้ไหม
ไปเลย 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 เออ สนามหลวงจะขายไหมบอก
โอ้ หมอนี่หน้าเอามันหนักๆ อยู่เลย
มีใครอยู่ข้างในไหม
มีใครข้างในไหม
เย้ ผมรักคุณ ดูดิดู
ผมรักคุณครับ คุณ
ผมรักคุณครับ
ผมรักคุณครับ
บอกแล้วว่าดัง
โอ้ย ดังเลย ผมจะเข้าไปแล้วนะ
ผมจะเข้าไปแล้วนะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ไป คารวะ ยกมือไหว้ สวัสดีครับ
เห็นไหม
ไป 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 ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว อะไร โอ้ ค่อยอะไร
อุโมงค์จ๋า อุโมงค์ อุโมงค์จ๋า รอดไปได้ไหม
รอดไปได้ไหม
ไม่ได้
บ่ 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 โอ้ย
จะได้
ลอยเอา ลอยเอา
ลอยไม่เป็น
คลานได้ไหม
เห็นเนาะ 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวออกไป
ปลาหมอแทงเหงือกเลยเห็นเนาะ กระดึ๊บกระดึ๊บไปข้างหลังนะ
มาแดง
เออ ไป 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 ทัน
โอ้ย สวัสดี สวัสดี
ไป ไป ไป
มึงมาดักบาดยาน
เดี๋ยว เดี๋ยว มันคนสุดท้าย เอามันเต็มที่ เอามันเต็มที่ มันคนสุดท้าย
มึงคนสุดท้ายของฤดูกาลนี้เลยนะ
กู เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คุกเข่า คุกเข่า เอา
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ที่รักจ๋า
ยกมือขึ้น ยกมือ บอก มาแดง บอกมันยกมือขึ้น
พนมมือครับ
ผมรักคุณ
ผมรักคุณ ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
ตายไป
อุโมงค์จ๋า
เฮ้ย กูคนเดียววะ เจ้าอะไรพูดตาคน
ดักจะไปแล้วนะ
พูด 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 ดักจะไปแล้วนะ
ดักตัวใหญ่นะ
ดักตัวใหญ่นะ
ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้
บ่ บ่ ไป ตัวไปคือหมู ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
อุโมงค์บอกว่ารอดไม่ได้ ลอยเอา ตัวใหญ่เกิน ลอยนะ
ลอยบ่เป็น
ลอย ลอย ล้าง ล้าง บ่ได้ บ่ได้ คนพิเศษมึงนี่
โอ้ย บ่แล้ว แม่เจ้า
ช่วยหนูด้วย
ช่วยหนูด้วย